ครับโนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับให้เป็นคลิปสั้นนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ตามทางช่อง YouTube นะครับ มากลับถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ด้วยความปลอดภัยครับอุ้ยขออนุญาตชื่นชมครับสาลี่ไม้ครับ <laughs> ของแท้ครับของแท้สองร้อยสิบแปดกิโลครับพี่น้อง ไม้แดงทั้งคันนะครับโอ้ยเบิ่งช่วงลานแหนมติ๊กครับ สองร้อยสิบแปดกิโลบ่มีทรายเลยครับ <laughs> แน่นแน่นดีขยังครับบ่มีติ่งครับ เห็นบ่ครับ ช่วงล่างบิดสโตนครับล้อล้อล้อดูเอาไปใส่งานบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ เนี่ยหมอสไลด์อีสมเลยครับเด้อ ใส่รถส้มก็ได้นะครับ ใส่อีแท็กก็ดี รับประกันเลยครับ เห็นบ่ครับ ขนมาสองโค้งครับ อ่ะมาดูช่วงล่างครับช่วงล่างโอ้ยเพลาใหญ่ครับ เห็นบ่ เพลาโก่งนะครับมอนเพลาตันได้ครับตัวนั้นเห็นบ่ครับ เขาเรียกว่าเพลาแต่งครับ อ้าวรับประกันนะครับ ขนมาสองร้อยกว่ากิโลครับ สวัสดีครับ